มาแล้วฮะ ใครบอกนางฟ้าอยู่บนสวรรค์คงไม่ใช่เรื่องจริงใครบอกเจ้าหญิงมีแต่ในหนังคงไม่เคยพบเจอ
นี่ไงนี่ไง
จนตัวเป็นๆแล้ว
งดงามเกินใคร
โอ้เธอมาจากไหน
สบตาเท่านั้นเธอได้ใจฉันไปโดยไม่รู้ตัวตกอยู่ในกำมือเธอหมดแล้วไม่มีทางรอดใด
ยิ่งมองนาน
ยิ่งทำให้หวั่นไหว
ยิ่งใกล้เข้าไป
ยิ่งทำให้หลงไหล
ให้ห้ามใจตัวเองคงจะไม่ทันเธอกำลังทำฉัน
คลั่งไคล้ ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ว่าหัวใจของฉันมันเรียกเธอ baby โอ้โอ้โอ้ โอ้ ลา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 โอ้ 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 ลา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 
โปรดอย่าใจร้ายกับคนไม่มีใคร ที่อย่างน้อยๆได้ช่วยทิ้งลายไว้
ให้ฉันได้พิมพ์ไป
บอกเธอว่า good night
ให้ฉันได้รู้ที
เธอชอบคนแบบไหน
ให้ห้ามใจตัวเองคงจะไม่ทันเธอกำลัง พร้อมกันว่า คลั่งใคร ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที เพราะหัวใจของฉันมันเรียกเธอบบบบ baby โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีช่องสามด้วยนะครับ ขอเสียงให้ The Winner เราหน่อยเร็ว
เย้ เฮ้ยเฮ้ย มาเต็มเลยทีเดียว
มาเฮ้ย
นี่ winner ของเราครับผม มาเพลงนี้มาเราไปพร้อมกันแล้ว ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอบบบบ baby โอ้โอ้โอ้ ฉันและเธอด้วยคน ต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ลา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 โฮ ฉันเรียกเธอบบบบลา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 โฮ นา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 
สวัสดีครับผ
สวัสดีรอบครับผม
ม สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้เชิญประกบแพ็คตรงกลางเลยนะฮะสนานมากมาย
ใช่ ก่อนที่เราจะพูดคุยกันเดี๋ยวขอเชิญศิลปิน เอ เอฟ ทั้งหมดบนเวทีเลยค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดกับ เอ เอฟ ด้วย มาเลยฮะ มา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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นี่ก่อนอื่นนี่ผมขออนุญาตคอมเมนต์เรื่องการเลือกเพลง
คอมเมนต์เลยครับ
นิดนึงนิดนึง
ผมชอบเพลงทุกคนเลยยกเว้นคุณตีคนเดียว
ทำไม
ทำไมครับ
ทำไมครับ
เพลงคุณหล่อเกินไป
เอาก็เพลงตามหน้าตาครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หล่อเกินไป
เดี๋ยวก่อน
มั่นใจมากพี่ผม
อันนี้อันนี้กรี๊ดหรือโหไม่รู้
เดี๋ยวให้ทุกท่านฝากผลงานของศิลปิน เอ เอฟ กันนิดนึงค่ะ ฝากผลงานเลยค่ะ เริ่มจากน้องๆดีไหมคะ
น้องๆ
เดี๋ยวเป็นพวกผมก่อนแล้วกันนะครับผม
ก็ฝากผลงานเพลงนะครับผมรักต้องการอยู่กับเธอนะครับ
ใช่ครับ
พวกเรา The Fournalist นะครับ
ครับผมก็เป็นเพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเพลงรักต้องการอยู่กับเธอติดตามกันได้นะครับที่ True Fantasia ครับผม
ครับผมสุดยอดไปเลยนะฮะอ่ามาเดี๋ยวมาฟังผมก่อนคู่นี้ก่อน
ได้ครับผม
เพลงคู่ได้น่ารักมาก
ครับขอบคุณ
มีผลงานอะไรยังไงฝากเลยครับ
ครับผมนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ยังยังไม่มีผลงานครับกำลังจะรอเปิดกล้องละครอยู่นะครับ
เตรียมตัวอยู่เตรียมตัวอยู่
ติดตามติดตามได้ครับผม
ได้ครับผม
ก็ตอนนี้ถ่ายทำละครเหมือนกันค่ะเป็นซีรีส์ละครทางช่องช่องสามนี่แหละของ Broadcast นะคะชื่อว่าบริษัทรักอุตลุดนะคะประมาณปีหน้าน่าจะได้ไม่ก็ปีปลายปีนี้จะได้เห็นกันแปดเรื่องรวดเลยนะคะส่วนในส่วนของงานเพลงนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้มินก็ร้องเพลงตามป้ายรถเมล์แล้วก็ห้องน้ำ
เดี๋ยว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 
ดูก็
คนดูเชื่อนะ
มันใช่เหรอ
นั้นฝากด้วยนะคะอย่าลืมกันนะคะ
คู่นี้บ้างโบกับพี่ตีค่ะว่า
ของโบก็ขอฝากเพลงค่ะซิงเกิลที่เพิ่งร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะชื่อว่าเพลง Forget Her ค่ะใครที่ชอบก็เข้าไปชม เอ็ม วี ได้นะคะ เอ็ม วี ปล่อยแล้วทาง YouTube ค่ะ
อืมตีละคะ
ครับของผมก็มีละครเรื่องตามรักคืนใจนะครับตอนนี้ก็กำลัง on air อยู่นะครับ วันไหนครับวันไหนวันไหน อาทิตย์เหรออ๋อจันทร์อังคารนะครับ
จันทร์อังคาร
ก็คือวันจันทร์อังคารหลังข่าวช่องสามนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลงแค่นั้นจริงๆไงก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็รวมถึงมาพูดคุยกันได้นะครับใน ไอ จี แล้วกันนะครับ
นี่
ตีตีวิวิทนะครับตี T W E W I W I D นะครับมา follow พูดคุยกันได้
ครับผม
นะคะก็ติดตามได้หลายช่องทางเลยทีเดียวยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทุกท่านด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับและนี่คือของขวัญวันเด็กที่พี่ๆนะฮะน้องๆนำมาฝากให้จาก เอ เอฟ นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนตอนนี้ไปพักโฆษณากันสักครู่เดียวช่วงหน้ายังมีศิลปินอีกหลายท่านรอคนอยู่ค่ะ
เย้
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ